ขาวขึ้นด้วยกลูต้าไทโอนฝ้าจางลงจริงไหม จริงๆ แล้วเจ้ากลูต้าไทโอนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาทำหน้าที่ในการปกป้องเนื้อเยื่อไม่ให้ถูกสารอนุมูลอิสระทำลาย และยังขจัดสารพิษอีกด้วย เริ่มต้นกลูต้าไทโอนเนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อรักษาโรคต่างๆ เช่นโรคปลายประสาทอักเสบ มะเร็งต่อมลูกหมาก แต่บังเอิญบังเอิญพบอาการข้างเคียงคือทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้น อันเนื่องมาจากกลูต้าไทโอนสามารถยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนตได้ ซึ่งเอนไซม์ไทโรซิเนตมีบทบาทสำคัญที่ทำให้เป็นฝ้า ดังนั้นกลูต้าไทโอนสามารถช่วยเรื่องฝ้าได้จริงหรอ คำตอบก็คือสามารถช่วยได้ค่ะ แต่จะเป็นในรูปแบบของการฉีดเท่านั้นนะคะ เพราะรูปแบบการรับประทานนะคะ กลูต้าไทโอนจะถูกทำลายที่ระบบทางเดินอาหารเนี่ยเกือบหมดเลย ทำให้ไม่ค่อยเห็นผลนั่นเองค่ะ แล้วหยุดฉีดกลูต้าไทโอนฝ้าจะกลับมาเป็นหนักกว่าเดิมอีกไหม คำตอบก็คือมีโอกาสจะกลับมาถ้าหยุดฉีด แล้วจะทำอย่างไร คำตอบง่ายๆก็คือต้องทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง โดยส่วนใหญ่คนที่ผิวบางอ่อนแอต้นเหตุลึกๆเลยก็มาจากฮอร์โมนเพศที่ลดลง ดังนั้นนะคะ การแก้ปัญหาควรทานอาหารหรือสมุนไพรก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ปัญหาฝ้าก็จะหมดไปเท่านั้นเองค่ะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถถามใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากปรึกษาแบบส่วนตัวส่วนตัว สามารถทักไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ